สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่อีฟนะคะคนเดิมเพิ่มเติมคือความสดใสร่าเริงเต็มพิกัดไม่รู้ทำไมดีดเหลือเกิน <laughs> กินกาแฟมาโอ้ พุงกินกาแฟมาค่ะวันนี้นะคะพี่อีฟก็จะมากับคำขอร้องของน้องๆนะคะคืออยากให้พี่อีฟเนี่ย อืมนึกไม่ออกนึกก่อนเล่าเรื่องตลกสุดฮาที่สุดในชีวิตแต่ว่าวันนี้นะก็จะเป็นแบบซีรีส์หนึ่งหรือว่า อี พี หนึ่งเพราะว่าเรื่องตลกในชีวิตมันเยอะมากเพราะว่าเป็นคนแบบไม่ใช่คนโก๊ะโก๊ะนะแต่เป็นคนบ้าๆบอๆ โอเคแต่เรามาเล่าเรื่องตลกนะคะสุดโก๊ะหรือว่าสุดแบบตลกที่สุดมั้งไม่รู้เหมือนกันว่าตลกหรือเปล่าแต่ในโดยส่วนตัวขำมากพี่คิดว่าทุกๆคนนะในโลกล่านี้นะก็ต้องมีเรื่องตลกแบบหน้าแตกหน้าแตกหน้าขำหน้าขำหรือว่าแบบหน้าอายบ้างพี่อีฟก็มีเรื่องเล่านะคะเรื่องเล่าในวันนี้ อี พี หนึ่งก็คือ ลมปราณในผ้าห่ม เพราะเราไม่อยากจะพูดคำว่า โอ๊ยไม่อยากพูดเลยอายมากเลยนะแต่อยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่าไม่มีใครนะคะที่ไม่มีการผายลมออกมานะใช้คำว่าผายลมเลยกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะเพราะว่าแก๊สในกระเพาะมันเยอะมั้งแล้วพอพอทานเข้าไปใช่ปะมันก็จะออกมาทางนั้นน่ะเออประมาณนี้แหละโอเคเข้าเรื่องเลยก็คือว่าวันนั้นเนี่ยช่วงนั้นก็คือเหตุการณ์นี่ไม่นานมานี้นะพี่อีฟเนี่ยไม่ค่อยสบายค่ะเนื่องจากไปกินขนมจีนปลาร้าเออแล้วก็
ทั้งวันน่ะกินแต่ของดองๆของเน่าๆ
ปลาหมึกดองๆแบบปลาหมึกเอาไปปิ้งอะแต่ว่ามันเป็นก็มันก็เป็นของดองแล้วไข่ปลาหมึกอย่างนี้
โอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหล ส้มตำปูปลาร้าแล้วก็คือเป็นคนชอบกินตีนไก่มากนะคะช่วงนี้พักๆไว้ก่อนตีนไก่ในน้ำยาขนมจีนนะคะน้ำยาขนมจีนป่าแบบอย่างนั้นน่ะชอบมากแบบมันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยสรุปเลยคือวันนั้นน่ะกินแต่ของหมักๆดองๆทั้งวันเลยนะคะแล้วก็เลยมีอาการแบบว่าท้องไส้ปั่นป่วนเข้าห้องน้ำตั้งแต่เช้าเย็นๆท้องเสียค่ะพอตื่นเช้ามาใช่ไหมพี่ก็เข้าห้องน้ำเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกท้องเสียทั้งวันแล้วตกกลางคืนก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันท้องมันปั่นป่วนมาก แล้วก็นอนค่ำคืนนั้นนะนอนกับเพื่อนค่ะเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนผู้หญิงนะคะนอนกันสองคนแล้วมีอีกคนนึงอ่ะนอนอีกห้องนึงนะคะอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะคะคือแบบมาเที่ยวไงมาเที่ยวแล้วก็เลยซื้อของพวกเนี้ยผู้หญิงชอบกินของหมักของดองของเน่าของเสียของของเปรี้ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็นั่งกินพอแบบตอนคืนก็มานอนพอนอนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยท้องมันไม่ดีอ่ะแต่เราไม่มีแรงที่จะลุกเข้าไปในห้องน้ำแล้วเพราะว่าทั้งวันเราท้องเสียทั้งวันเลยเราก็นอนนอนไปแล้วก็รู้สึกว่า ปูด ประมาณเที่ยงคืนเดี๋ยวเราก็นิ่งๆก่อนไงเรานึกว่าเพื่อนเราหลับแล้วเออแล้วผ้าห่มมันผ้าห่มเดียวกันนะคะเราก็หันไปมองเพื่อนทำเสียงว่าเฮ้ยแกเบาๆเฮ้ยแกแบบ ไม่อยากให้เขารู้เพราะว่าเขาอาจจะหลับไป เออมันก็นิ่งๆวะเพื่อนมันก็นิ่งๆสงสัยมันจะไม่มีอะไรพี่อีฟก็รู้สึกว่ามันจะลุกไปแล้วล่ะกำลังจะลุกระหว่างที่เราจะลุกเนี่ยมันก็มีอะไรบางอย่างดังออกมาดัง ทันใดนั้นนะคะพี่ก็หันไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนน่ะเขาก็นึกว่ากลิ่นมันจะไม่รุนแรงหรือว่าผ้าห่มที่พี่ห่มอยู่เนี่ยมันคนละผ้าห่มกันเขาก็เลยเอาผ้าหุ้มเข้าไปที่ไหนได้ผ้าห่มผืนนั้นกับผ้าห่มที่พี่นอนอยู่ <laughs> มันคือผ้าห่มผืนเดียวกันแล้วกลิ่นนะคะมันก็เข้าเขาเต็มเต็ม ซึ่งตอนแรกเพื่อนพี่เนี่ยมันนึกคนละผ้าห่มกันไงเขาก็เลยแบบ ออกมาอย่างเงี้ยแบบว่าเหม็นมากมันเหม็นจริงๆนางพยายามมากนะคะที่จะหลบเลี่ยงกลิ่นของพี่อีฟแต่ว่ามันก็ไม่พ้นพิกัดบารมีตดของพี่อีฟ <laughs> ถ้าเพื่อนคนนั้นนะคะ ได้ฟังพี่อีฟเล่าอยู่พี่อีฟต้องขอประทานอภัยด้วยนะเพราะว่าพี่อีฟไม่สบายจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งเพื่อนเออแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณจริงๆเลยที่อุตส่าห์นั่งดมนอนดมกลิ่นของพี่อีฟทั้งคืน คือไม่อยากเล่ามากเพราะว่ามันจะอ้วกมันจะเอียนนะคะอาจจะหิวข้าวได้ น้องๆคนไหนนะคะที่มีเรื่องเล่าตลกตลกเรื่องอะไรก็ได้ที่เกิดในชีวิตประจำวันก็เข้ามาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะแต่สำหรับวันนี้นะถ้าใครที่ฟังแล้วรู้สึกอ้วกเหียนอาเจียนเป็นไข้เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้น้องๆนะคะคลื่นไส้แต่อย่างใดน้องๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Eve My Tube นะคะก็สามารถกดติดตามได้ตรงนี้เลยและใครนะคะที่ชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อีฟนะจะได้กลับมาย้อนรำลึกนึกถึงเรื่องราวในอดีตสุดตลกถ้ามันตลกจริงๆจะเอามาเล่าให้ฟังนะใน อี พี สองนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย